เจ๊มดแดง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี ที จี ดับไฟ พี ที จี ดับไฟ พิทักษ์รัฐกิจประการ ติดแคนดิเดต เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ตอนนี้มุ่งมั่น พัฒนาให้กิจการ พี ที จี มุ่งไปสู่ความสำเร็จ เพื่อผู้ถือหุ้น พี ที จี เร็วๆนี้ เตรียมแถลงแผนงานปี หกสิบเจ็ด โปรดติดตาม เด็กซอนร่วมงานประชุมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เอ พี ไอ เด็กซอนร่วมงานประชุมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เอ พี ไอ Inspection and Mechanical Integrity Summit Panel ในหัวข้อการตรวจสอบโครงสร้างของท่อนำส่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจน เรียกว่าทั้งอัปเดตและพบปะคู่ค้าด้วย สตูวิก สตาเล่ มาติน ประธานกรรมการบริหารลุยเอง โคโคโค่กำไรหล่อดั่งเทพบุตร โคโคโค่หุ้นดี ยังลง แต่สำหรับเจ๊มดแดงมองเป็นโอกาสด้วยเจ้าของโคโคโค่ทำงานจริง ไม่ใช่นักขายฝัน ไม่นาน คงโชว์กำไรไตรมาส สี่ทับหกสิบหก ออกมาหล่อดั่งเทพบุตร จุติในดงมะพร้าว ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม